ช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีเวลา ไม่ค่อยมีเวลาว่าสิบ่ขึ้นแล้วล่ะแม่ก้อนมื้อนี้น่าอยู่บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งแปดทับยี่สิบเนาะค่ะเนาะ มายืนยันตัวตน เปิดค่าการมองเห็นเนาะค่ะเนาะ เปิดแอร์ให้ กำลังป้อนข้าวมาวินอยู่ว่าซั่นแม่ก้อนว่าสุหมูเรียบร้อยแล้วอาบน้ำให้เมื่อกี้นี้ อาบน้ำให้แล้วก็เลยมาเบิ่งเวลาเนาะค่ะเนาะ นั่นเฮ็ดนี่อยู่กับสุหมูก็ไคแน่ เบิ่งโทรศัพท์หลายก็บ่ได้อีก สวัสดีค่ะ สวัสดี เอ ไอ สวัสดี เฟซบุ๊ก สวัสดีชาวเลียว สวัสดีเพื่อนทั่วโลก สวัสดีเขากำยังนอทักทายกันได้เด้อค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆบ่ได้ไปเยี่ยมบ้านพี่บ้านน้อง ก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะเนาะ เห็นคลิปเด้งขึ้นมาแล้วกันค่ะเนาะ ทักทายกันยามมื้อแลง ขอบคุณแม่จำเนียนขอบคุณทุกท่านทุกคนเด้อค่ะเด้อแม่ลำดวนกสิขออนุญาตมาเปิดบ้าน มาปิดบ้านช่วยว่าสันแม่เตียงว่าเด้อกันค่ะเนาะ ทักทายกันยามมื้อแลง ยี่สิบบาทจังสิ คันอยู่กรุงเทพนี่ ต้องซื้อสี่สิบบาทขึ้นไปพี่น้องเนาะจำเป็นก็ต้องซื้อกินเนาะค่ะเนาะ ซื้อกินคือเก่าเนาะค่ะเพื่อนๆสองสามมื้อบางหันแม่ลำดวนก็ได้กินดอกแค่ทรายเนาะค่ะเนาะน้องเก็บมาเวลาตัวเองก็มาทำงานทำหน้าที่ก่อนเนาะค่ะเนาะ ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเพื่อนๆบางเที่ยก็สังเกตอยู่ในแม่ก้อน ตื่นขึ้นมาก็จับแต่โทรศัพท์หลาย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่มาทักแมงลักเนาะค่ะเนาะ ไม่เป็นไรค่ะแม่ก้อน เดี๋ยวเอาไปให้ กินฟรีจ้าว่าซั่น คำมาไว้เวลาก็ไวเนาะค่ะเพื่อนๆ เวลาก็ไวจริงๆเนาะค่ะเนาะ นึกว่าสิบอก วันที่หนึ่งใกล้แล้ว อยากอยากถามว่าอันของแม่ก้อนเป็นบ่ของไป คอยละแลนหัวยุ่งหัวเหยิงอยู่แต่ละมือเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดเป็นคือแม่ลำดวนบ่เนาะค่ะเนาะไหนสิส่งหาคลิปส่งอันพ่อใหญ่มากอีก มากอันมากมะละยอดมากมะละคือกัน อ่อนซ้อน สำหรับคนมักผักลวกกะแซ่บทอดเนาะค่ะเนาะ บ่ได้กดแต่ก่อนนี่ไลฟ์สดนี่สิมีแบบว่า สามสิบวันกับไม่ลบตลอดไปเนาะค่ะเนาะอันนี้ เพื่อนพี่ๆน้องๆฝนตกบ่แม่ก้อนเป็นจั่งใดอากาศ ทั้งบ้านเนาะค่ะเนาะ ก่อนยามเพิ่นมาขายผักเนาะค่ะเนาะแม่ลำดวนอยู่บ้านออนซอนเขาเจ้า ปลูกผักขาย ขายกับพออยากพอกิน ทอดใส่ไข่อร่อยค่ะแม่นแม่ก้อน ทอดใส่ไข่ก็แซ่บแล้วก็ใส่กินกับส้มตำสดๆก็ก็แซ่บโอ้ยเป็นตาแซ่บแต่น้องลำพูน หมกปลาซิวเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ มาจ้าทุกคนว่าซั่น ปลาซิวยามนี้แซ่บเด้พี่น้องบ่คือยามฝนเนาะใกล้สิสิ้นเดือนแล้วก็ เข้าบ้านค่ำเนาะค่ะเนาะ ถ้าลูกมาก็ไคแหน่ได้ซอยกัน เปิดแอร์ให้กำลังป้อนข้าวมาวินอยู่ว่าซั่นแม่ก่อนว่าซุหมูเรียบร้อยแล้วอาบน้ำให้เมื่อกี้นี้ อาบน้ำให้แล้วก็เลยมาเบิ่งเวลาเนาะค่ะเนาะแม่จำเนียน ปกติแล้วก็มีแต่ลูกไปเนาะค่ะเนาะคุณสามาข้อยก็เลยได้ไปตลาด เพิ่นอยากกินต้มต้มไก่ อีอีหลอเนาะค่ะเนาะ ร้อนมากเลยเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณนะคะที่แวะมาให้กำลังใจ กินก็มีนิดๆหน่อยๆ พอได้เก็บใส่ป่นใส่แก้วเนาะค่ะเนาะ แม่จำเนียนก็ได้ ขอบคุณเด้อ ค่ะมาไวเวลาก็ไวเนาะค่ะเพื่อนๆเวลาก็ไวจริงๆเนาะค่ะเนาะ นึกว่าสิบ่ขายหยังก็ได้ขายดอกพี่น้องบ้านเฮาแต่ว่าก็ราคาพอพอฟังพออยากพอกินเนาะค่ะเนาะ สิบบาทก็ปาน ได้หลายบาทว่าซั่น คุณแม่จำเนียนแม่ก่อนถามเพิ่นขายกำละจักบาทว่าซั่น เนาะค่ะเนาะ ระบบ นะคะ สวัสดีคุณมาร์คค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีทุกท่านทุกคนเด้อค่ะเด้อ แม่ลำดวนนี้มาหลาใดเป็นนาใด ปนเปกันอยู่เนาะค่ะพี่น้อง รักษาสุขภาพ ทุกท่านทุกคน อันผักคานี่เพิ่นว่ายิ่งยิ่งตัดยิ่งเด็ดยิ่งยิ่งปงเนาะค่ะเนาะยิ่งปงหลายๆเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าบรรยากาศก็ร้อน ลงจากเวทีพุ่นล่ะ ลงจากเวทีบ้านก่อนเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะเนาะ แม่ลำดวนก็ได้ ลูกๆก็บ่ทันได้เข้าบ้านขอโทษขออภัยเพื่อนๆเข้าได้ บ่ครบเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็ขอโทษเด้อค่ะเด้อเนาะค่ะเนาะ แต่เช้าก็สิได้อยู่ดอกไปทำหน้าที่ต่อเนาะค่ะเนาะ ยามมื้อเช้าก็ เปิดบ้านตั้งแต่เช้าๆตั้งแต่ตีสี่หน้าบ่ทันได้ล้างก็คั่วใส่โทรศัพท์เนาะค่ะเนาะแต่ว่าเรามายืนยันตัวตนแม่ลำดวนก็ ยืนยันตัวตนแม่นแล้วเพื่อน ดังแล้วเพื่อนหมดทุกคนนั่นละ กดแต่ เรียบร้อยว่าซั่นแม่น กดแต่เรียบร้อยแล้วยาย สองสาม คนก็ได้ออกมาเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าก็ยากเฮ็ดงานนู่นนี่นั่นเนาะค่ะเนาะ บางทีเห็น คนติ๋มเข้ามาแล้วบ่เนาะค่ะเนาะ ทักทายกันได้เด้อค่ะเด้อเนาะค่ะเนาะค่ะเนาะ ฝนตกบ่เช้าตกไปเป็นจั่งใดทั้งบ้านน่ะบินดินฟ้าอากาศกรุงเทพคือร้อนแท้บาดนี้ อาศัยได้แต่อยู่นำแอร์จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ถ้าร้อนก็ร้อนจริงๆ รักษาสุขภาพเนาะค่ะพี่น้องให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะค่ะเนาะ ไม่รู้จะไปลบตรงไหนเนาะค่ะเพื่อนๆเฮ็ดว่าซั่นกับบ่อันนี้อม หมดหรือยังแม่จำเนียนว่าซั่นแม่ก่อนว่าสวยมาก สวยงามมากเนาะค่ะเนาะขอบคุณที่มาส่งกำลังใจให้นะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะค่ะเนาะ ให้ให้คุณ ให้คุณตาเพิ่นให้คุณตาเม่มพอค่ะเนาะ จังสิพอกินครอบครัวแม่ลำดวนสี่สิบหรือหกสิบเนาะค่ะเนาะ ไปซื้อ สองสามมื้อขึ้นหลังไปลำดวนไม่เป็นไร นะคะแม่ก้อนเดี๋ยวฝากไปให้จ้าเนาะค่ะเนาะ อ่อนซ้อนเห็นเพิ่นเก็บมาสองทายเด้อค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเกี่ยวก้อยร้อยใจทักทายกันคือเก่าเนาะค่ะเนาะ มายืนยันตัวตนเอาหน้าออกกล้อง หน้าไหนเป็นหน้าใด ปนเปกันอยู่เนาะค่ะพี่น้อง รักษาสุขภาพ ทุกท่านทุกกรุงเทพกรุงไทยเด้อพี่น้องกรุงเทพผักงามงามงามบ่มีหอนแนวเจาะ เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็จำเป็น บ่คือสมัยก่อนเนาะ สมัยก่อนหน้าฝนก็คือหน้าฝนหน้าหนาวก็คือหน้าหนาวหน้าร้อนก็คือหน้าร้อน สมัยนี้จัก ขอบคุณนะคะยายก้อนเนาะค่ะเนาะ ป้อนข้าวมาวินมาวินมื้อนี้เพิ่นเป็นวันพฤหัสเนาะค่ะเนาะ ป้อนข้าวมาวินว่าซั่นคุณยายก่อนว่าฝนฝนตกบ่น้อทาง แซ่บ เพิ่นขายกำละสิบบาทจ้า แม่จำเนียนว่าขายกันละกำละสิบบาทก็สิประสมนาทีหกหมื่นนาทีแต่ว่าก็มาเปิดยืนยันตัวตนคือเก่าเนาะค่ะเพื่อนๆมาเปิดยืนยันตัวตนก็แนะนำดีดีเนาะค่ะเนาะ แนะนำว่าทำยังไงก็มีความรู้อีกแบบหนึ่งเนาะค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมีความรู้อีกแบบหนึ่งเนาะค่ะเนาะระบบเพิ่นเห็นเนาะค่ะเนาะ แม่ลำดวนก็บ่มีหยังสิแนะนำเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็ยากลูกก็บ่อยู่ก็เลยคุณยาย เนาะค่ะเนาะ บ่เห็นเพื่อนๆเห็นคุณพ่อสุริยันกับแม่ก่อนมาทักทายกับคุณเนาะค่ะเนาะป่าคอนกรีต แต่ว่าใครจักหน่อยบ้านแม่ลำดวนแถวนี้เพิ่นมีทุ่งนาเนาะค่ะเนาะ ก็ใครจักน้อยหนึ่งบัดน้อง ร้อนป่าคอนกรีตเนาะค่ะเนาะ แม่ลำดวนก็ได้ ทักทายกันเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสังเขากำยังน้อทักทายกันได้เด้อค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆบ่ได้ไปเยี่ยมบ้านพี่บ้านน้องก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะเนาะ เห็นคลิปเด้งขึ้นมาทุกคนเด้อมาพร้อมหัวใจดวงที่สามค่ะขอบคุณค่ะคุณยายขอบคุณคุณพ่อสุริยันและคุณยายก้อน คลิปพอการ ส่งสีแดงแล้วสองซองแล้วล่ะคุณยายก่อน บางหันก็เขียวเบิด จำเนียน เขาบ่เขาบ่สนับสนุนอืม มื้อจังนึงข้อยก็ไปคุกอยู่ห้องน้ำลานพู้นเนาะค่ะเนาะหลายหลายเพิ่นเปิดบ้านไลฟ์สดเนาะค่ะเนาะช่วงนี้ก็บ่ค่อยเห็นเพิ่น